รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับผมบอส Mega Moto นะฮะวันนี้นะครับทางร้าน Mega Moto นะครับมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถที่หรูหราดูดีมีระดับนะครับที่สำคัญนะครับแต่งแบบเท่ๆนะครับใครชอบนะครับผมบอกเลยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า Bmw นะครับซีรีส์5นะครับ 525i นะครับ E60 นะครับปี 2005 นะครับแต่งหล่อๆดูดีลงตัวนะครับถ้าไม่เชื่อเหรอมาดูกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชมเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับขอเริ่มจากช่วงหน้าก่อนนะครับเป็นไงครับโอ้โหไฟนะครับเป็นไฟวงแหวนนะครับกรอบเป็นสโมกนะครับชุดหน้านะครับกันชนหน้าชุดแต่งชุดหน้าเนี่ยหล่อมากๆนะครับลงตัวสุดๆนะครับดูเท่มากๆไม่เพียงเท่านั้นนะครับมาพร้อมลิ้นหน้าแต่งอีกเอาสิ ไล่มาเลยครับ เพิ่มความเติมเต็มให้กับมิติรถนะครับท่านผู้ชมครับดูซะก่อนนะครับดูล้อครับ ล้อแต่งนะครับ Vossen นะครับขอบ 19 นะครับใหญ่ๆโตๆนะครับถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนนะครับขับขี่อย่างมั่นใจนะครับมาพร้อมยาง Continental โอ้โหแบรนด์ดังอีกแล้วนะครับทรงรถสวยดูดีนะครับสภาพสีเงาฉ่ำนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับดูหล่อขนาดนี้นะครับใครได้ไปนะหนุ่มๆคนไหนขับสาวๆมองตึม มาดูด้านนี้กันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมหลายคนถามว่าทำไมสีกระโปรงเป็นอย่างนี้นะครับสีฝากระโปรงนะครับผมบอกเลยนะครับว่าข้างในเป็นเดิมๆนะครับอันนี้ wrap สติกเกอร์ลายคาร์บอน Kevlar มานะครับเพิ่มความดูเท่กับรถนะครับแน่นอนครับการันตีเลยครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับสวยหรูหราดูดีขับไปไหนไม่มีอายใครนะฮะผมบอกเลยดูคมสันรถซะก่อนนะครับสีเนี้ยสีเทาตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันดูเท่ดูล้ำมากๆนะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเด่นๆเลยนะครับนี่ครับหางเป็ดแต่งนะครับเป็นคาร์บอนเคฟลานะฮะเอาละครับผมจะเปิดท้ายดูนะครับสั่งการจากรีโมทเลยแล้วกันนะฮะ โอ้โหเด้งแถลงเชียข้างในนะครับกว้างขวางเก็บของได้เยอะนะครับโล่งๆสะอาดตานะครับน้ำมันล้วนนะครับท่านผู้ชมไม่มีติดแก๊สนะฮะ ยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ
คู่มือ
อ๋อขอโทษทีนี่ครับดูคู่มือซะก่อนนะครับของรถคันนี้นะฮะครบๆเลยครับ นี่เลี้ยงให้แบบนี้สวยๆอ่ะ มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับโอ้โหเต็มๆนะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส M54 นะครับคันเร่งไฟฟ้านะครับขับในเมืองนะครับก็สบายเท้านะครับขับทางไกลก็เหยียบกันลื่นๆสนุกๆนะครับเดินทางไกลได้เลยครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับ ก่อนจะดูภายในนะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับเริ่มจากแผงประตูนะฮะเป็นไงครับเดิมๆนะฮะสวยๆนะครับสีเทานะครับตัดด้วยทีมลายไม้สีเข้มนะครับเอาละครับเทสระบบกระจกไฟฟ้าดีกว่านะฮะ นี่ครับเอาลงนะครับ เอาขึ้นครับระบบออโต้นะฮะ ขออนุญาตเอาลงอีกสักทีนะฮะ เอามาดูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากันต่อนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมมาเริ่มดูภายในกันเลยนะครับโชว์เบาะก่อนดีกว่านะครับเป็นไงครับเดิมๆนะครับสวยๆนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับอันนี้เส้นได้นะครับไม่เกี่ยวนะฮะเอาละครับเทสระบบกระจกไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าหน่อย
นี่เดินหน้านะครับ ถอยหลัง นี้ปรับรองน่องได้ด้วยนะครับ
หรูหราแน่นอนครับ
แล้วก็พนักพิง ปึ๊บ
เอาขึ้นมาอีกจะได้โชว์หัวหมอนด้วย
แล้วก็ อ๋อขึ้นอีกนะ อันนี้หัวหมอนนะครับ ขึ้นแล้วก็ลง
ยังไม่เพียงเท่านั้นครับ นี่โชว์อีก
นี่ ตัวปรับกระชับนะครับ
ปรับ bucket seat นะให้อารมณ์แบบ
นี่
bucket seat นะหนีบๆหน่อย เอาละครับมาดูคอนโซลกันต่อนะฮะเป็นไงครับสวยๆเอี่ยมๆนะครับที่วางแก้วนะฮะ ขอโทษทีครับ อีกข้างหนึ่งครับสมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ iDrive นะครับหน้าจอ iDrive นะครับอันนี้ผมเปิด MP3 ไว้นะไม่ต้องตกใจหน้าจอยึกยือนะครับครับเดี๋ยวผมไปที่หน้าเมนูให้เป็นจอสีนะครับดูครับดูแผงแอร์นะครับดูทีมลายไม้นะครับทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ มาดูฝั่งคนขับกันต่อนะครับแผงประตูเหมือนกันครับดูให้เต็มตานะครับเดิมๆนะครับสวยๆนะครับดูปุ่มสั่งการนะครับไม่มีลอกนะครับอ้าวน้องพานเทสระบบกระจกไฟฟ้าหน่อย
ลงนะครับ แล้วก็ขึ้นครับ ขออนุญาตลงอีกทีนึงนะครับ
มันเป็นระบบออโต้กดทีเดียวก็ได้หนู
แล้วก็กระจกมองข้างนะครับนี่ ปรับได้นะครับ
เอาละครับมาดูจุดที่ใช้งานบ่อยที่สุดนะครับแน่นอนครับที่นั่งคนขับนะครับเป็นไงครับดูสภาพซะก่อนนะครับนี่ครับเอี่ยมๆนะครับเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับเทสระบบไฟฟ้าให้ท่านผู้ชมดูหน่อยน้องพัน
อันนี้เดินหน้าครับ ถอยหลัง แล้วก็ลองน่องครับ มันถึงพนักพิง
เอาขึ้นอีกทีโชว์หัวหมอน
นี่หัวหมอน
ปรับ bucket seat
แล้วก็ bucket seat
นี่ไงมันจะหนีบเข้ามานะครับความกระชับเนี่ยแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกเลยว่าจะเอาขนาดไหนนะเอาละครับมาดูที่พวงมาลัยกันต่อนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นระบบ Airbag Multi Function นะครับปรับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ท่านผู้ชมดูนะครับขึ้นนะครับ เอาใหม่เมื่อกี้ขึ้นสุดไปแล้วลงขึ้นนะครับ ยืดออกครับ หดเข้าครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมแป๊บนึงผ่านสตาร์ทรถหน่อยให้ท่านผู้ชมดูเลขไมล์หน่อย นะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมวิ่งมา 180,957 กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกอไมล์นะครับยืนยันการันตีครับผมและดูคอนโซลเรือนไมล์ครับสวยๆเลยนะฮะโอ้โหเลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดรบกวนท่านผู้ชมมองข้างบนนิดนึงนะครับไหนๆมาก็ test ระบบแล้วนะฮะครับ ไฟแต่งหน้านะฮะนี่ครับไฟตรงนี้ก็ติดหมดนะครับ ครบนะ มาถึงที่นั่งผู้โดยสารนะครับเริ่มจากแผงประตูเช่นกันนะครับเป็นไงครับเดิมๆสวยๆทีมลายไม้นะฮะครับสมบูรณ์ขนาดไหนดูเอาดูให้เต็มตานะครับนี่ครับ test ระบบกระจกไฟฟ้านะฮะ เป็นออโต้เช่นเดียวกันนะฮะ ม่านนะครับม่านข้างทุกอย่างอยู่ครบนะครับนี่ครับด้านข้างนะฮะโชว์หน่อย โอเค เอาละครับท่านผู้ชมไม่เพียงด้านนั้นนะครับกล้องซูมมาด้านนี้หน่อยนะฮะแผงประตูสวยเช่นกันนะครับ เดี๋ยวกระจกลงครับ เอาขึ้นครับลื่นๆเลยครับ ม่านนะฮะอยู่ครบ ไหนๆก็มาเรื่องม่านแล้วนะครับ มันจะขาดม่านหลังไปได้อย่างไรเล่า ออปชั่นขนาดนี้ถูกใจท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ เรื่องความเย็นนะไม่ต้องพูดถึงนะครับกับตู้แอร์แยกด้านหลังแบบนี้นะครับเย็นฉ่ำทั่วถึงสบายใจกันแน่นอนนะครับ นี่ครับส่วนคอนโซลที่วางแขนตรงกลางนะฮะที่วางแก้วอยู่ครบนะครับไม่มีขาดไม่มีแตกนะฮะ นี่ครับ สมบูรณ์นั่งสบายสุดๆเลย จริงนะครับท่านผู้ชมผมบอกเลยนะฮะผมนั่งแล้วรู้สึกนวลใจมากๆนะครับท่านผู้ชมดูสภาพเบาะก่อนครับนี่ครับสภาพเบาะข้างหลังนะครับสวยๆเอี่ยมๆนะครับนั่งนิ่มๆตูดเลยครับส่วนที่แบบความกว้างนะครับดูครับผมตัวอ้วนนะครับดูการวางขวานะครับเหลือๆเลยนะครับทำไมมันมืดจังนะฮะผมเอาม่านออกก่อนนะครับ อันนี้ผมโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับว่าม่านอยู่ครบนะฮะ พาน้ำม่านหลังลงหน่อย
จัดไปครับลูกพี่
นะครับเรื่องความเย็นนะครับไม่ต้องพูดถึงแน่นอนนะครับเย็นฉ่ำทั่วถึงนะครับกับตู้แอร์แยกด้านหลังแบบนี้นะครับก็ปรับกันแล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับแบ่งกันไปซ้ายขวานะครับส่วนความสมบูรณ์ของเบาะหลังนะฮะ นี่ครับดูครับที่วางแขนนะครับที่วางแก้วนะครับอยู่ครบนะครับเปิดได้นะครับไม่มีหักนะฮะสมบูรณ์นะครับเอาละครับมาถึงดูด้านหน้ากันบ้างนะครับผมบอกเลยคอนโซลสวยๆนะครับหน้าจอ iDrive นะครับไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้ผมฟังเพลง MP3 ไว้นะฮะไม่ต้องตกใจนะครับเข้าหน้าจอปกติก็ปกติครับเมื่อกี้เป็น MP3 มันก็จะเป็นภาษายึกยือเป็นเรื่องธรรมดานะครับ iDrive เป็นระบบจอสีนะครับแอร์นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้หนาวมากนะครับน้องพันธุ์เดี๋ยวเหยียบโชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยว่าคันนี้เครื่องยนต์สมบูรณ์ขนาดไหนนะครับลง
ว่าไงครับพี่ เหินเลยไหมพี่
เหยียบเลยรออะไร
โอ้ยหลังติดบ่ออีกแล้ว
เฮ้ย
เป็นไง ผมบอกเลยนะคันนี้ โหลดเตี้ยกำลังดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้นั่งแล้วรู้สึกกุกกักกุกกักกุกกักเหมือนแบบพวกรถโหลดแป๊ดๆน่ะผมบอกเลยว่าคันนี้กำลังนั่งสบายนะครับรถโหลดเตี้ยทรงกำลังสวยนะครับแถมได้ล้อ19นะครับโอ้โห ดูเติมเต็มมากๆนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์เอาสิขับแล้วสบายใจได้เลยครับท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะครับเพราะมันครบเครื่องนะไม่ว่าจะหรูหราดูดีดูแล้วภูมิฐานอ่ะเอาง่ายๆเลยไม่แว้นผมบอกเลย ยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า BMW Series 5525i E60 คันนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าสภาพหล่อจัดนะครับ ขับไปไหนก็เท่นะครับ ได้ทั้งความหรูหราดูดีและความเท่ขนาดนี้นะครับ เอาไปเลยครับ ราคาสุดคุ้มนะครับ วันนี้จัดให้ที่ 399,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะจ๊ะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 79,000 บาทนะครับ ถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับติดตามทางหน้าเพจก็ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับ เพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ